พูดพูด
ลกลกเสื่อม ไม่รู้เหมือนกัน
คือตอนแรกเราลกเสื่อมเหรอที่ต้อง
ว่า ก็เลยอาจจะทำให้เด็กเขาไม่โตขึ้น
ไม่โตในท้องแล้ว
แล้วก็มีภาวะใดๆใช่ที่เป็นไอ้นี่ไง ครรภ์เป็นพิษเลยพวก
ถ้าไม่โตในท้องแปลว่าเรากินอะไรก็ไม่ป้อนไม่รับเหรอ
เขาใช่
เมื่อกี้คุยอยู่หมอมาหมออะไรนะหัวใจใช่ปะ
ใช่ค่ะความดันสูงมาก
อืม
ทั้งคืนเลย
จะ
หมอหัวใจก็เลยมาดูแต่ก็พ่อก็เป็นอย่างนี้แหละสมัยพ่อก็ความดันสูง
หมอ สมัยพ่อคลอดเหรอ
พ่อไม่คลอดพ่อเป็นอาโรค
อ๋อ อ๋อพ่อเคยเป็นความดันสูง
ความดันสูงมันมาทุกอย่าง
แต่แต่พอเป็นความดัน เฉพาะตอนท้องเนี่ยปกติไม่เป็นนี่
ใช่ ใช่
นี่ เคสสำหรับเคสนี้คือเราจะเป็นยังไงต่อ
ก็เช็คดูว่ามันเป็นแค่ภาวะตอนท้องหรือเปล่า มีโอกาสจะเป็นความดันจริงๆหรือเปล่า คือด้วยอายุว่ามันก็สามารถเป็นได้หมดแหละช่วงเนี้ย ก็
อุ้ยจะอึก อุ้ยจะอึกใหญ่เลย จะดีขึ้นไหมจะดีขึ้นยังไง
ก็ไง ก็ก็ต้องดูเดี๋ยวเขาให้ยาลดความดันใช่ไหมก็ดูว่ามันลงไหม อืม
ทำสมาธิได้ไหม แบบ
ลลองแล้วไม่ลงนะ
หายใจเข้าหรือแค่หายใจเข้าหายใจออกไม่ต้องไม่ต้องสมาธิแบบอะไรมากอะแค่แบบ
ก็ลองอยู่แต่ยังไม่ลง
คามดาวอะไรไม่ต้อง
บางครั้งมันรู้แล้วว่าหัวใจมันเต้นเองเร็วอะ
ลอง
อืม เราใช้ปั๊ม
ใช่
สามสามแล้วอะไร
สาม
อืมสาม
สี่ ห้า หก
เฮ้ยจำได้เองด้วย
อืม
หกอะไร
เจ็ด แปด เก้า
อุ้ยจำได้ด้วย
อืม
เก้าแล้วอะไร เก้าแล้วอะไร
สิบ
สิบ
เฮ้ยจำได้ด้วยสอนยากป่ะ
ไม่อยากก็ บ่อยๆ
ไหนเรียกเรียก Opang อีกทีดิ
เอาแปลงไหมแปลง
แปด
<laughs> เสียงน่ารัก โอแปง เอ้ยแล้วมันเขาพูดได้เยอะยังหมายถึงว่าพูดได้นานยังเริ่มพูดอ่ะ
ก็เคยนับเลขให้ฟังอยู่ไม่ใช่เหรอ
พักๆ
ตอนเจอกูเขายังไม่พูดนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ยังไม่พูดแต่ฟังรู้เรื่อง เออยังเชื่อมจิตอยู่ไหม
เทียบจิต เทียบได้
ยัง
เทียบจิต เทียบจิตไหม ได้มันเขิน
ยังยังเออ เพื่อนโทรมาพอดี น้อง น้องอะไรนะน้องไดมอนด์ ลูกเพื่อนน้องไดมอนด์เกิดวันเดียวกับ Opang เลยสิบเต็มสิบปีเสือแต่เรามันปีมังกร เมื่อกี้เสียงน้อง น้องน้องไดมอนด์เรียก Opang นะแปง
อายุเท่าไหร่
สองขวบ ห่างกันสองขวบขนาดเห็นลูกคนอื่นเรายังว่าน่ารักเลยเนาะ เราดูน้อง
ไปดู
Opang ว่าจะน่ารักนะ
เนี่ยหมออยากไปดูลูกแล้วแต่หมอให้นอนพัก
เดี๋ยวพ่อไปดูเองเดี๋ยว พ่อไปถ่ายมาให้คุณแม่ดู ว่า
อืมแต่คุณบอกหน้าเหมือนปอเหมือนเหรอ
น้องเป็นไง ปอมว่าก็น่าจะมาทางปออ่ะเพราะดูลูกตาแล้วแบบตาเขาห่าง
เล็กอยู่เนาะ ดูตี
ตาห่างไงปอตาห่าง แล้วก็ตี ตีนิดหน่อย
อยากตีเหรอ
ยังไม่รู้ เหมือนว่าตาข้างในอะโต แต่ว่าชั้นเดียว
ไม่เหมือนคุณตาไง
เหรอ อืม
พ่อก็สองชั้นหลบใน
นี่นี่หมอว่าน้อง Opang ป้อนอาหารได้แล้ว
กินได้แล้วเขาบอกว่าเมื่อคืนลองทั้งคืนเลย
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็เมื่อเช้าก็ลองหิว
อืม
ก็เลยได้กินแล้ว
เขาร้องว่าหิว หิว หิวอย่างนี้
ก็ลองไปดูให้ไปดูลูก
โอ้เดี๋ยวไปดูกัน โอเค เดี๋ยวไปดูมา ไปละ
เหนื่อย
เดี๋ยวเอาภาพน้อง Opang มาให้ดู คุณแม่ เดี๋ยวถ่ายน้องมาให้ดูนะ ไป เดี๋ยวคุณแม่เดินได้แล้วพาไปดูน้องนะ ใช้รองเท้าของที่นี่เอาสีอะไรดี เอาสีขาว เปลี่ยนเสื้อก่อนนะครับ เหมือนตุ๊กตา เหมือนตุ๊กตานอนเลยอะ เฮ้ยขยับแล้ว ขยับแล้ว โอ้แป้ง พอพ่อมาแล้วขยับเลยโอ้ยขี้เกียจด้วย ถ่ายให้คุณแม่ดู จ๋า มันนอนหลับสบายไหมเนี่ย กินข้าวแล้วเหรอ กินนมแล้วเหรอ โอแปงโอแปงโอแปง เดี๋ยวไว้มาใหม่นะ ครับบ๊ายบายครับ ดับปุ๋ยน่ารักมาก ลุงก็มานะ เพื่อนมาเยี่ยมด้วย ไหนสิ
มีเพื่อนเลย
ฮัลโหล สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวะ
ฮะ ใคร ตัว
ลูก
ลูก
มึงโดนถามทำไมวะ
<laughs> ก็
เด็กคงไม่บอกอ๋อถามว่ากูแล้วบอกว่าอ้วน
เออ
เออ
ไอ้บอย
อันนี้นี่มาไว้นี่นะเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนอันเนี้ยมันเป็น newborn นะถ้ามึงซื้ออ่ะถ้ามึงต้องซื้อมึงต้องซื้อ newborn ก่อนนะ
อ่าขอบคุณมากเลย นี่เพื่อนเน็ต
เอ็น ดี อ่ะ
เอ็นจีอาร์ Newborn
เดี๋ยวจะเลือกผิด
เราเราถือว่าเราเรามีสิทธิ์ใช้เพราะลูกเรา
เออ
ขอบคุณมากคร
ตัวเล็ก
เออใช่
ับ
ถ้าสมมติเด็กตัว
ไหม newborn
ต้อง
โตก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว
ต้องเรียกลุงเน็ตใช่ไหม ลุงปะ
ยี่ห้อเนี้ยดีนะ
อ่าก็ได้
อ่า
อืม
อาเน็ต
รุ่นเดียว
กูใช้อยู่ยี่ห้อเนี้ยดี
นะขอบคุณอาเน็ตนะ
นิ่ม
โอแปงนี่อ่ะ
เมอรี่ใช่ป่ะเห็น
เมอรี่
เอาไว้ดู
คนบอกเหมือนกัน
แล้วก็อันเนี้ยถ้าเปลี่ยนอ่ะมึงว่ามันต้องใช้ มันก็เห็นมันเห็นมันเขียนว่า newborn เหมือนกัน
อ๋ออ๋อดี อ่า อ่า อ่า
แล้วก็น้ำขิง
น้ำขิงนี่
ฮัลโหลค่ะ
อันนี้ก็มีน้ำขิงนะเขามีของ
เออ
จ้า
ของ
ของเขาของเขาให้เลยใช่ไหม
ของโรงพยาบาลอ่ะเออ
ฝากฝากไว้ที่ระบบ
อืมน้ำขิงเขาให้
เขา
พอเลย
กิน
ชงไว้แบบเต็มเต็มกาเลยอ่ะ
เอกสารเอกสารที่โอปอ
ก็ดีว่ะอันเนี้ยเก็บงั้นเก็บไปกินบ้านเพราะว่าต้อง
เนี่ย อืม
น้ำขิงแพงนะอย่างเงี้ย
มันเป็นใช่
อ่า
อันนี้
โอ้
ใช่
อะไรอ่ะ
เอ่อซาลาเปากับขนมจีบ
ฝากฝาก
โอ้ยนี่ให้พ่อ
ไม่เป็นไรค่ะฝาก
พ่อเหรอ
ให้กูไง
ฝากที่โลปอรอแต่ว่า
อ๋อเออใช่
อ่าเอกสารที่โอปอเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวจะมี
ถูกถูก ให้พ่อ ดี
เออ
มี messenger ไปรับอีกทีนึงด้วยแป๊บเดียวไม่นานฝากไว้เลย
ก็
อ่านั่ง
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่า
ถ้าถ้าไม่ทันอาจจะยืมเน็ตก่อนคือจริงๆเราตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกลับขอนแก่น
ก็แล้วแต่ปอ ของของมึงมันไอ้นี่ได้ป่ะ
อ๋อ
อืม
หมุน
อืมอืมได้ของผมบิด
ได้ เป็นเขาเรียกอะไรไอ ไอโซฟิก
เออใช่
อ๋อ
มัน
แต่ส่วนใหญ่เด็กเขาจะนั่งจนถึงอายุเท่าไหร่อ่ะ
คือของของของแชมพูอ่ะค่อยมานั่งตอนเป็นปีแล้วอ่ะ เออ
อืม
มันไม่ยอมนั่งตอนแรกแล้วก็
อ๋อ
แล้วตอนเนี้ยก็ก็ก็ให้นั่งอยู่เวลาไปไหนมาไหนอันนี้ก็หกขวบ
อ่า
อืม
อืม แต่ของกีวีนี่สองขวบแล้วยังไม่ยอมนั่งเลย ก็เลย ก็เลยยังไม่ได้ใช้
เขาไม่ยอมนั่งแปลว่าเขานั่งอย่างอื่น นั่ง
คือ
อยู่
นั่งเอง
คือคือแม่เขาอะยังให้นมอยู่
บ้าน
อ๋อ
คือแต่นมมันก็ไม่ค่อยมีแล้วแหละแต่ว่าให้ให้เพื่อที่แบบว่าเหมือนเขาสบายอ่ะ
อืม
เหมือนอบอุ่นอยู่ในอกแม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ใช้
อืม ก็แต่แต่ช่วงแรกคือใช้แบบตอนแบบเบาะใช้ตอนเป็นเบบีใช้
ครั้งแรกอ่ะเอากลับโรงพยาบาล
ต้องต้องใช้อ่าแต่ดูดูเหมือนใช้ไม่คุ้มไหม
เอ่อแต่ว่า ไม่คุ้ม
อืม
แล้วแต่เด็กบางเด็กไม่ยอมไม่ยอมนั่นเลย
เออพี่ปอ
อืม
เอาของเน็ตก็ได้ถ้าเน็ตให้ก็
ไม่
เอา
ไม่
คุ้ม
ของเน็ตมาใช้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเราต้องไปไกล
เผื่อ เผื่อดูก่อนว่าใช้คุ้มไม่คุ้มไง
อืม
คือเรา ต้องไปไปไปมาอยู่อะ มีความมีความเดินทางอยู่ในระดับ
เราเดินทางอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
ของกูมันเดินทางไงของกูแบบขอนแก่นกรุงเทพขอนแก่น
เป็นแบบ อ๋อ อืมอืม
ยาวๆใจเขาอยากได้แบบที่เขาชอบ
แพงใช่ไหมเป็นหมื่นนะถ้าแบบ
ใช่ไหม
แพง
หมุนได้อ่ะ
มีสปอนเซอร์
อ๋อ
อืมน้องโอแปงมีสปอนเซอร์แล้ว
มีตายายสปอนเซอร์
อ๋อ
ตายายตายายเปหลาน
อืม
คนเดียว คนแรกและคนเดียว มีอยู่คนเดียว
เนี่ยอันนี้มันเป็นแบบเนี้ย
เขาเอาสายออกแล้วนะ เขาเอาสายออกจากปากน้องแล้วเมื่อวานเป็นสาย
เหรอ
อ่า อ่าอ่าอ่า
สายให้อาหาร แต่เขาไม่ได้ให้เขาบอกเขาใส่ไว้ก่อนแต่ก็
อืม เดี๋ยวคอยหิวอย่างเงี้ย
เออแต่เมื่อคืนเขาร้อง ร้อง
อืม
ร้องบ่อยแล้วเมื่อเช้าก็ร้องก็คงก็หิวแล้วก็เลยแบบ ลองให้นมแบบไม่ต้องใส่สายอ่ะเขาก็กิน
อืมอืม อืม
กินได้ คือตอนนี้ หายใจโอเคหายใจดีกินอาหารดี
อ
เหลือืดูว่าตัวเหลืองไหม
ม อืมใช่
อ่า
ของกูอะตอนแรกนึกว่าดีแป๊บหนึ่งตัวเหลืองต้องเข้าตู้
ต้อง ต้อง
อ้าว
แล้วมัน
อืม
ตัวเหลืองเกิดจากอะไร
แล้วมันจะตัวเหลืองเกิดจากยังไงอะ
มันพูดยากอะเคยไป search อยู่เหมือนกัน
อืม
<laughs> มัน มันมีหลายสาเหตุ
อืมอืม
อืม
แล้วก็อุณหภูมิในตู้ตอนนี้สามสิบสาม
อ่
อืม
ซึ่ง
า
ต้องรออยู่จนอุณหภูมิมันปรับลงเป็นสามสิบถึงจะออกจากตู้ได้
อืม
อ๋อ
อืม
เขาบอกก็ไม่เกินอาทิตย์ถ้าถ้าถ้าอยู่อะนะ
อืม
คือไม่เกิน
ถ้าไม่เหลืองก็อาจจะไอ้นี่
ไม่ได้ถ้าไม่เหลืองนะเออถ้าไม่มีปัญหาอย่างอื่นหรือภาวะอย่างอื่นก็
อืม
ไม่เกินอาทิตย์พอตู้ปรับเป็นสามสิบปุ๊บออกได้
อืม
เนี่ยเหมือนตุ๊กตาปะเหมือนเด็กแบบ
อืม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 
โอ้
มันจะตัวจิ๋วเดียวเอง
เหมือนมากเหมือนเด็กที่ที่ให้ที่ไปร้านพวกคาร์ซีทร้านร้านไอเนี่ย
ตัวนิดเดียว
เขาเรียกอะไรนะร้านไอ้เป้เป้เด็กอะ แล้วแบบมันจะมีตัวอย่างตุ๊กตาเหมือนเลย รู้ไหมความรู้สึกไง
ว่า
เหมือนคุณตา
อืม
ใช่นะ
คุณตาพ่อปอ
เหมือนพอพอ
อ๋อ
เหมือนคุณตาเหมือนอยู่นะ
ถ่ายส่งรูปมาให้หน่อย
เออ นะไม่เหมือนเราเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ทำไม
เดี๋ยวก็เหมือน
มันจะมันเออเดี๋ยวมันสักแป๊บนึงมันจะเห็นแบบนั่นน่ะตอน
เออ
แขนขาเขาก็
แรก
แต่ลูกเน็ต
ยาวอยู่นะ
เออ
เหมือนเน็ตมากแบบ
ตอนแรกมันจะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอกปอ
ไอ้แชมพูอ่ะเหมือนมึงเป๊ะเลยแบบเหมือนเหมือนเน็ตเวอร์ชันผู้หญิงอ่ะ
เออ
มันต้องแบบอีกสักติ๊กนึงมันถึงจะแบบเอ้ยเอออันเนี้ยเหมือนละเริ่มเหมือน คาร์ซีทอะถ้าเด็กมันนั่งได้นะโคตรคุ้ม
อืม
ปลอดภัย
อืม
ยังดูไม่ค่อยออกว่าว่าเหมือนใคร แต่ดูทรงแล้วมันเหมือนหน้า
เหมือนแม่
เออหน้าแม่มากกว่าว่ะ
ตุ๊กตา แล้วแม่เขามาทางตาไงเขามาทาง
เออ
มาทาง พ่อตา
กูไม่คิดว่ามึงจะมีลูกเลยวะ
อ๋อเหรอ
มึงมีได้ไงวะ
ทำไมวะ มันทำไม
ไอ้ห่าเฮ้ย
ก็ไม่คิดจะมีนะตอนแรก
ก็คิดว่าจะไม่มา
เออ
คิด
แล้วอะไรเงี้ย
คิดว่า
เออ
ไม่คิดว่าจะมา
ไม่หมายแล้วหมายถึงก่อนที่จะมีโอปออ่ะ
อืม
ก็ไม่คิดว่าจะมี แล้วตอนมีโอปอแล้วโอปอบอกไม่ซีเรียสไม่มีก็ได้ก็เลยคิดว่าเออคงไม่ได้มี
ใช่ เออ
แต่อยู่วันอยู่มาวันหนึ่งรู้สึกว่า อายุเขาเยอะแล้วไง
อืมอืม
ถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่มีก็จะไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วอืมไม่ได้แล้วใช่ไหม
แล้วเออมึงก็มีสองคนแล้วไง
อืม
แล้วมึงก็แบบเฮ้ยมี มีเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออกูยังจำได้เลยว่าที่พูดมึงว่าเฮ้ยมันเติมเต็มชีวิตอืม
บอกให้มีได้แล้วเออเติมใช่คำนี้แหละบอกว่า
เชื่อกู
มันทำให้
อืม
เติมเต็มความเป็นพ่อความเป็นครอบครัวความเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยลูกผู้ชายมันต้อง
อืม อืมอืม ชีวิตหนึ่งอ่ะมัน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 เติมเต็มจริง
เออ อ่า
มันต้องมีลูกพ่อมีลูกมีอะไร
แล้วทีนี้ดูไอ้นี่เยอะคลิปแล้วชอบเด็กผู้หญิงตอนแรก
อ๋อ
ก็เลยแบบอยากมีลูกผู้หญิงเห็นมึงก็มีลูกผู้หญิงไง
อืม อืม
เออ
ได้ผู้ชายเลย
เขากลัวเขากลัวว่าลูกชายจะติดแม
ได้ผู้ชาย กลัวลูก่ชายติดแม่แล้วเวลามี
อ๋อ
เออแล้วแบบ
อะไรไปอ้อนแม่แล้วแบบ
ไม่
ห่างกับ
อ๋อ
ไม่เล่นกับพ่ออะไรเงี้ยนางกลัว
พ่ออะ
อ๋อ
เพราะกูก็ติดแม่เพราะกูโตมากับแม่ไง
แบบ
อืม
แต่ทีนี้ไปไปดูคลิปฝรั่งฝรั่งเขาเอ้ยกับลูกชายเขาเล่นแบบ
จริงๆเขา
อ่า
ได้เลยใช่ไหม
เออมันมันสนิทกันได้เออ
เขาเล่นอะไรได้เต็มไม้เต็มมือมากกว่าแหละลูกชายอ่ะ
อืม
อืมอืม
มันก็อยู่ที่เราเลี้ยงอ่ะเราสนิทกับเขาก็คือสนิทกับเขา
อืม
ใครเลี้ยงมาเนาะ
อืมก็ไปเจอพวกคลิปลูกชายอ้อนพ่อเขาเออก็น่ารักเหมือน
อืม
ก็ดีใช่ไหมแต่จะบอกว่าบางมันบางทีมันก็ไม่ได้อยู่ที่เลี้ยงด้วยนะบางครั้งอะคืออย่างของกูอะเด็กมันมันเป็นความเฉพาะของแต่ละคน
กันนะเออ เนาะ
คือกีวีกับแชมพูเลี้ยงมาเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันเลยอะคือนิสัยหรืออะไรมันไม่เหมือนกันเลยอะ
อืม
คือการเลี้ยงมันก็คือส่วนหนึ่งแต่เฉพาะเด็กก็อีกส่วนหนึ่ง
เป็นยังไงวะ หมายถึง คนหนึ่งเป็นยังไงอีกคนเป็นยังไง
แชมพูขี้กลัวแล้วก็ไม่ค่อยแบบ
อ่ะ
นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงแต่กีวีสองขวบนี่ห้าวแบบว่าห้าวเป้งแล้วแบบไม่ยอมจิกหัวจิกเลยแชมพูไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
อ่า อ๋อ มัน เขาเรียกเหมือนจิตที่เกิดมามันเป็นแบบ
คือคือเวลาพาไปกินอะไรนู่นนี่นั่นนะ
เป็นจิตเดิมอ่ะจิตเดิมเขาเป็นอย่างนั้น
เออแชมพูนี่คือถ้าว่านิ่งนิ่งแต่กีวีไม่ได้ไม่นิ่งเลยคือแบบว่ากูไปข้างนอกที่ปวดหัวมากกูไม่ค่อยพาไป
<laughs>
อุ้มแล้วมันไม่ยอมจะร้องแบบมันจะลงให้ได้คือมันจะวิ่งให้ได้
อืมอ่า เออว่ะเหมือนใคร
แล้วแล้วกูก็เคยคุยกับคนอื่นเออเขาก็พูดอย่างนี้เหมือนกันคือเลี้ยงมาเหมือนกันนะเว้ยแต่เด็กแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริง
อ่า เออ
อืม
ใช่
แล้วกูเห็นบางคนอะเห็นเด็กผู้ชายอะบางคนก็เลี้ยงมาแบบ
เรียบร้อย
เขาก็ดีเรียบร้อยบางคนที่พามาที่ทำงานนะแม่งแม่งฟันมั่งแบบต่อยเตะแบบปวดหัวว่ะเจออย่างเงี้ย
อ่า ซน อ๋อ
เออมันแล้วแต่เด็กอ่ะ
เออ เออ
บวกกับเราสั่งสอนด้วย
อืม
อืม แต่ก็เลี้ยงตามสไตล์เราแหละจะคาดหวังอะไรมาก
ใช่แล้วแต่เด็ก
อืม
เด็กจะดีก็ เราเลี้ยงดีเขาก็ดี
เออ ถูก
ดีด้วยยิ่งดียิ่งดีถ้าถ้าเด็กดีก็ไม่ว่าเจออะไรเขาก็ดี
อืม อืมอืมชื่ออะไรวะ
Opang
ไม่ชื่อจริง
ชื่อจริงวิรัตสุวรรณ
วีอะไรนะวีระวีระ
วิรัตสุวรรณ วิรัตสุวรรณ
วิรัชะวิรัชชอช้าง
รัชชา วิรัช
แปลว่าทองบริสุทธิ์
สะกดยังไงอะ วิ
วิ
วออีวิ
ววอีวิรอเรือไม่อากาศชอช้าง
รอเรือไม่หันอากาศชอช้าง
วิรัตสุวรรณเออไม่เคยได้ยินเออดีนะแปลก
เออ แม่ชื่อวิรัตสวรรณ
แต่ที่
ลูกพ่อชื่อสัตสุวรรณไง
อ๋อ อ๋อ
บอกบอกเลยแปลว่าทองคำบริสุทธิ์วิรัตแปลว่าเพียว เขาบอกว่าถ้าไม่วิรัตได้ไหม
อ๋อ
พลอยบอกมันมันชื่อคล้ายๆแม่เกินไป
ชื่อมันอ่านคล้ายกันมากเลย
วิรัตสวรรณวิรัตสุวรรณอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่ก็เลยอาจจะเป็นเพียวสุวรรณ เด็กชายเพียวสุวรรณทองคำบริสุทธิ์ไง
ก็น่าจะดีนะ
เอ้าก็ทองคำบริสุทธิ์ไง
นี่แสดงว่าเขายังไม่ได้พาเด็กมา
ยังเพราะ
ให้หมอ
ยังเขาบอกว่าเดี๋ยวให้แม่ไปหา
ว่า
อ๋อ อ่ะ
แต่แม่ยัง
ต้อง
ก็ยังหมอก็ยังไม่ให้เดินเพราะความดันสูงอยู่
แต่หมอดูก่อนว่าถ้าเกิดมันไม่มีอะไร
อ๋อ
แทรกซ้อนอะไรเงี้ยอาจจะอุ้มมาหาแม่
อ๋อ
แต่ถ้าแม่เดินได้ก่อนก็ให้ไปหาลูก
แล้วกะเลี้ยงลูกด้วยนมไหมครับหรือว่าเดี๋ยวดูอีกที
ก็
อ้าวเลี้ยงด้วยนมนี่แล้ว
ไม่ไม่บางคนเขาก็
บางคนมันไม่มีนมไง
เหรอ
บางคนไม่มีนมบ้างบางคนเหนื่อยไงต้องมาปั๊มคืนไม่ได้นอนเขาก็ถอนใจ
อืม
ก็นมผงแทน
นั่นแหละตั้งใจให้เขากินนมเรานี่แหละ
แล้วของมึงอ่ะ ของมึงนมแม่
นมนมแม่ล้วนแต่ว่าเขาก็เหนื่อยหน่อยไม่ค่อยได้นอนก็เลยต้องซื้อเนี่ยน้ำขิง ขิงผงแบบเนี้ยอืม
อืม
อ๋อไม่น่าเขาถึงมีเตรียมน้ำขิงไว้ให้
อะไร ใช่ขิงจะทำให้นมมันมาไง
ที่บีบปาก
ไอเนี่ยต้องใช้นะกระดาษเปียกเนี่ยอืม
ใช่ไหม
ใช้เยอะเวลาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว
อ๋อ
เดี๋ยวมึงจะรู้ว่าแม่งโคตรเปลืองเลย
ก็ใช้ ทำความสะอาดเข้าไปเออ
อืมกับแพมเพิร์สอ่ะโอ้โหโคตรเปลืองตังค์เลย
อืม
ก็เหนื่อยอยู่นะมันมันเหนื่อยที่แบบโอ้ไม่เมื่อไหร่จะหายเหลืองทีแล้วพอออกมาตาเหลืองตาเหลืองเป็นเดือนอ่ะ
มันเกิดจากอะไร
กูอ่านแล้วกูก็ลืมแล้วแต่เหมือนกับว่าก็เป็นกรรมพันธุ์ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ เหมือนเคมีมันยังไม่อะไรสักอย่าง
การปรับตัวของร่างกายป่ะ
อืมตอนเช้าก็ต้องพามาเดินให้รับแสงแดดนิดนึงให้เขาจะได้หายเหลืองเร็วๆกินน้ำเยอะๆอืม
อืม เหมือนต้นไม้เนาะ ต้นไม้อะมีเหลืองมี มีเฉามีเหลืองอะไรเงี้ย
อืม
ก็มันก็มีไง
ต้องโดนแสงโดนแดดพอดี
กินน้ำเยอะ
อืม
พอดีอุณหภูมิกำลังดี
ๆอืม
เออ
ก็ให้กินน้ำเยอะๆมันก็ต้องลองลุ้นนะว่าตัวเหลืองไหมแต่ก็ไม่ต้องไม่กูเท่าที่ดูก็ไม่ต้องมีกังวลอะไรก็มันก็ปกติอะไรแล้วเขาก็จะให้เข้าตู้อบก็จะอะไรมีแสงอะไรของเขาอ่ะ
อืม อบ ยู วี
เอออบอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> มีแสงเหมือนเหมือนเหมือนต้นไม้จริงต้นไม้ก็เข้าตู้อบนี่เหมือนกันมีต้องมีให้แสงด้วย
อืม อ๋อ
ทั้งแสงไฟอ่ะ
อืม
ทั้งแสงไฟแสงยู
มันจะได้สังเคราะห์ตัวเอง
วีเออทั้งแสง ยู วี ด้วย
ที่คุยกับมึงใช่ไหมกูก็ดูห้าโมงก็แล้วมึงก็ไม่เห็นโพสต์เลยหกโมงเอ๊ะกูจะโทรไปดีป่าวะ
อืม โอ้ใช่
มึงจะยุ่งไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
คือ คือไม่มีเวลาจะโพสต์ เพราะว่า
อืม
อะไรอ่ะพอหมอออกปุ๊บหมอก็ให้ไปเตรียมนั่นเตรียมนี่ให้ให้ ให้โอปอไงแล้วก็พามาดูห้องตรงนี้นะตรงนั้นนะ
อ๋อ
คนก็โทรเรื่อยๆคนก็ตอบคน
อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย เลยไม่มีเวลาพอไปโพสต์อีกทีหนึ่งสี่ทุ่มห้าทุ่มอ่ะ
เออ
อืม
ที่กูก็บอก มึงหายไปไหนวะจะเป็นไงดีวะจะโทรไปมึงมีปัญหาอะไรพวกวะอะไร
ที่นี่ได้เยี่ยมได้ตลอดยี่สิบสี่
เออเหรอ
เออเยี่ยมได้ตลอดเออดี
เออแปลก
รามายังไม่ให้ไม่ไม่ให้เยี่ยมเนาะได้ถึงสอง
ใช่ อืม เออ
สองทุ่มที่เราไปเยี่ยมกิ๊กอะ
นั่นละมาเหรอ
น่าสิ
อ๋อปิดแล้วลูก
โอ้ยปอมขับรถไปเราไม่รู้เหรอ
ลืมชื่อโรงพยาบาล
ลืม เดี๋ยวเขาก็ให้มึงสอนเรื่องเลยอาบน้ำยังไงอะไรยังไง
อาบเป็น
อ๋อเดี๋ยวใช่ไหม
อาบเราอะอาบตัวเองอ๋อ นึกว่าสอนเราอาบน้ำ
อุ้ยตอนเล็กๆยิ่งตัวเล็กๆมันยิ่งแบบกลัวเขาหลุดดิเพราะตัวเล็ก
โอ้ย เออกล้าจับ
กูนี่มีปัญหา กูมีปัญหาถึงปัจจุบันเลยคืออย่างนี้มันเราเข้าต่างหมดก็น่าจะเหมือนนุ่มแหละตัวเล็กนิดเดียวเองกูก็ไม่กล้าจับไง
อืม
อืม
แล้วกูก็ซุ่มซ่ามไง กูก็เอาไงดีวะก็เลย
อ๋อ
เป็นลูกมือ
อืม
เป็นลูกมืออย่างเดียวเลยเขาจะอาบน้ำจะ
อืม
ให้ใครจับแม่ให้กิจจับ
ทำอะไร เออให้กินกินเป็นพยาบาลไง
ไม่อาบเราเป็นคนหยิบอุปกรณ์
อ๋อ
อ่ะ
เข้าใจแหละว่าบอกผู้ชายบางทีไม่ถนัดนะ พ่อยังเล่าเลยว่าสมัยเด็กๆก็บอกเขาก็ไม่คิดว่าเด็กจะแรงเยอะมีแบบทำเกือบหลุดมือหรืออะไรเงี้ยยิ่งตัว
อืม อืม
บางทีเขาดิ้น
เล็กๆเนาะ
ชอบดิ้น
เหมือนแมวแหละแบบแมวดิ้นปุ๊บหลุด
อืม อืม
คือพอมันเล็กเล็กมากแล้วมันมันก็จะมันจะแบบเฮ้ยมันมันมันจะหล่นไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยมันกลัวอืม
แต่กูว่ากูอยากอุ้มบ่อยๆนะ
ดีดีถ้าอย่างนั้นอ่ะ
รู้สึกอยากอุ้มคนชอบอุ้ม
ดี แต่แม่เขาอ่ะเขาต้องเข้าโต๊ะเต้าทุกวันใช่ไหมเขาก็จะมีวิธีจับปึ๊บมาแบบเฮ้ยมันดูง่ายกว่าวะพุดพุด
อืม
เราจับมันยังเก๊กๆกังๆทุกทีอ่ะ
อ่ะ
อืม แต่มึงอาจจะเก่งก็ได้เหมือนพ่อกูพ่อกูเก่ง
เด็กเนาะมันก็ต้องต้องการเวลาพ่อแม่
อืม
อืม
เขาก็มองว่าเขาเขาคุ้มค่า ก็ว่าก็แต่ว่าเงินเงินมันก็สำคัญแต่ว่ามันก็หาไม่ได้ไงแต่ว่าเวลานั้นมันมัน
อืม
ใช
เวลาไม่
หาคืน
่
ย้อนมา
แล้ว อืม
มันเป็นช่วงผูกพันอะ
ใช่ใช่
อืม
อืม
เนี่ยถ้ามีแบบให้ให้ไปเล่นหนังแบบ ให้ค่าตัวเยอะไปต่างประเทศแบบ สี่ห้าเดือนอะไรเงี้ยไม่อยากไปนะ
อืม เรารู้มาก่อนใช่ไหม
อืม
มันมันเอาคืนกลับมาไม่ได้แล้วอะเวลาแบบช่วงนั้น
ขึ้นขึ้นอีกไหม
ทีนี้ก็เก๊กๆกังๆแต่มันต้องดันหมอนลงมาไง
ขึ้นอีกไหม ค่อยๆขึ้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันให้ ไม่ความความไอ้นี่พอยัง
อืม
ความชันพอยัง
ต้องดันหมอนมาที่หลัง
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ลึบ โอเค นี้ โอ้ รู้จักตัวนี้ปะ
กูไม่รู้จักเลยว่ะนี่มันคือโกโปร
เนี่ยไม่ใช่
มันคืออินสตาสามหกศูนย์
Insta สามหกศูนย์
โทรศัพท์
Go สามทำไมจำชื่อได้
อันนี้ไง
เจ็ดพันเจ็ดหมื่น
หกหมื่นสอง
หกหมื่นสอง ก็ เนี่ยได้อันนี้
แต่เขาบอกว่าเผื่อ
ห้องนี้ได้สี่สิบยี่สี่สิบเออเจ็ดสิบแปดชั่วโมง สามวันสี่คืน
อ๋อถ้าไม่ต้องเพิ่ม
เอ้ยสามคืนสี่วัน
อ๋อ
หมู
หมูกระเทียม
ไก่มั้งไม่รู้อ่ะ
หมูกระเทียมที่ที่เหมือนอาหารเด็ก มีสับปะรดนี่อะไรอร่อยไหม
ก็อร่อยดี บอกกินจืดอยู่แล้ว
อืม น่ากิน อืม คุณแม่เหมือนเด็กเลยค่ะ
หิว
โอ้ อะไรติดตา
ตา
กีตา อืม คุณแม่น่ารักจังเลยอ่ะเหมือนเด็กเลยอ่ะคุณแม่
อ๋อ เอาไปกินข้าวเหรอ
เดี๋ยวไปเนี่ยเดี๋ยวไว้เดี๋ยวให้เน็ต เดี๋ยวให้เน็ตจะกลับแล้วก็ลงไปกินกับเน็ตกินข้าวด้วยกันป่ะ
ไม่
อืม มีคนส่งดอกไม้มาฝากไม่รู้ใครด้วย ถามว่าส่งผิดเปล่า เขาบอก
บอกว่าถ้าชื่อถูกก็ชื่อปอก็ไม่สำคัญเลย
เขาพูดชื่อถูกเขาส่งให้ปอม
เออ
เหรอ
เหรออีกไม่ใช่
มันก็ต้องเขียนนะดิใช้กระดาษเขียนใช่ไหม
แกะดูนะ แกะดูนะโอ้ย congratulation นี่ไงมีมีโน้ตมีโน้ต
เออ
อ๋อให้ทายใคร
ไม่รู้
ให้ทายใคร
ไปไม่ถูก
สวยจังเลย อ่ะอ่านให้ฟัง Congratulations from อาแดงอาต้อยพี่จ๋า ขอบคุณครับอาแดงอาต้อยพี่จ๋าครับ
ไม่เห็นเลยดูไกล
มันก็มันไกลไงกล้องมันไกล อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใคร
ขอบคุณอาต้อยอาแดงพี่จ๋า
อาแดงพี่จ๋า น่ารักมากเลยดอกไม้ เพื่อนจะไปแล้วนะพี่ปอขอบคุณเพื่อนมากที่มาเยี่ยมแล้วก็โอ้โหมีซาลาเปาซาลาเปาขนมจีบมาด้วย คุณแม่กินได้ปะเนี่ยคุณแม่กินได้ปะ
ยังกินได้ตอนเย็น
อ๋องั้นคุณพ่อกินก่อน
ไม่กินน้ำขิงที่ซื้อมาแทน
เออมีน้ำของน้ำขิง เดี๋ยวมานะ กินไปนะเดี๋ยวมา
แบตได้หมด
ชาร์จแบต แล้วก็
หรือว่าจะรอรอเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนไหมจะได้นอน
ได้ไหม
ดีไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้นี่ก็ได้
เขากินเรื่อยๆ
เดี๋ยวถ้าเราไม่ได้เดี๋ยวเราเรียกพยาบาลได้
เขากินเรื่อยๆกินช้าเขากินแบบค่อยๆเรื่อยๆ
เหรอ
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้ใกล้ๆอันนี้น้ำนะอันนี้นะ บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
อยู่เลย เดี๋ยวโตมา
สวัสดีค่ะมาส่งลูกโป่งให้หน่อย
นี่น้องมันใหญ่จัง
ตัวเนี้ยมันจะอยู่ได้นานค่ะลูกค้าประมาณสามถึงสี่
ทำเบบีโอแปง ขอบคุณครับ
แพ็คไม่เกลี้ยงนะคะ
ลูกโป่ง น่ารักไหม
นะคะส่งจากพี่พิมพ์
ขอบคุณพี่พิมพ์นะคะป้าพิมพ์
สั่งมาจาก ไม่รู้
อเมริกา
ใช่นิวยอร์ก
นิวยอร์กคนคนสั่งอยู่นิวยอร์กแต่ว่าลูกโป่งอยู่ที่ประเทศไทย
คนสั่งอยู่นิวยอร์ก ใช่ ขอบคุณนะคะพี่พิมพ์
เอาไปอวดคนที่กำลังจะมาเยี่ยมก่อน หนึ่งสองสาม หนึ่งโอ้ ครอบครัวหมีตัวปอ Little Bear Family